ช้าก่อนก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะครับ ตอนนี้ได้มาทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับกำลังไล่สะสมอยู่นะครับ เห็นแวบแรกถูกใจมากนะครับ จัดมา สอง ถังเลยแล้วก็ หนึ่ง แก้วซูเปอร์แมนนะครับแบบมีปีก ผมว่ามันเหมือนถ้วยเหมือนโล่รางวัลเลยนานๆได้สะสมที First Guitar Toy Review ก่อนจะไปรีวิวขอเกริ่นนำก่อนว่า ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรักผู้ติดตามและผู้ชมของฉัน โอ้ เอาล่ะ เอาจริงแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับถังป๊อปคอร์นซูเปอร์แมนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่ผู้กำกับเป็นเจมส์กันนะครับ จะ reset จักรวาล ดี ซี ยู ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถังป๊อปคอร์นแบบมีลูกเล่นพิเศษคือสามารถเปิดไฟตรงตัว S ได้นะครับ เป็น แอล อี ดี หก หลอดฉายมาจากด้านล่างนะครับ ถึงเวลาสว่างมันจะสว่างทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวพลาสติกใสทั้งตัวเลยนะครับ โอ้ย ด้านบนก็สามารถเปิดฝาถังป๊อปคอร์นได้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจมันก็จะมีขายอยู่ที่โรงหนังเมเจอร์เกือบทุกสาขาเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจก็สามารถโทรติดต่อสาขาใกล้บ้านท่าน แล้วก็ถามเขาดูก็ได้นะครับว่าของเข้าไหมนะครับ โดยแต่ละที่ของก็จะเข้าไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ถังป๊อปคอร์นแล้วก็แก้วน้ำเป็นปีกซูเปอร์แมนมา แต่ตัวคริปโตยังไม่ได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของฐานกระดุมนะครับ ก็ดึงออกมาใช้งานได้เลยแล้วก็สวิตช์นะครับ คือโดยส่วนตัวเราก็แจ้งกับเขาว่าเราจะเอามาสะสมไม่ได้เอามากินป๊อปคอร์นนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ป๊อปคอร์นมันจะล้างยากมากเลย เพราะว่ามันก็ไม่ควรจะโดนน้ำใช่ไหมนะครับ มันไม่เหมือนเทอร์มินาเตอร์ที่มันดึงลูกตาออกมาได้นะครับ แล้วถ่านก็อยู่ที่นั้นด้วย เราก็เริ่ม test ระบบไฟกันเลยนะครับ ด้วยการเปิดเปิดปิดปิดนะครับ โอ้ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผ่านนะครับ คิว ซี เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ได้หรี่แสงไฟในห้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นไฟอย่างที่เห็นนะครับ สวยงามขึ้นมาเยอะเลยเนาะ เออ โอ้ดูรอบๆดูรอบๆกันนะครับโอ้ย โอ้มันสะท้อนมาถึงด้านหลังด้วยมันสว่างนะครับ ถือว่าไอเดียดีมากเลยคนสร้างนะครับ น่าสะสมมากวางไว้ตรงสองจุดของบ้านเลยเอามาสองอัน ถือว่างานนี้ก็ค่อนข้างสวยถูกใจผมกันเลยทีเดียวนะครับ เห็นแวบแรกก็ปิ๊งแล้วเหมือนถ้วยรางวัลเลยต้องมีมาตั้งบ้าน อันดับต่อไปเราก็มาปิดไฟกันนะครับโอ้ยสวยขึ้นตั้งเยอะแน่ เห็นไหมปิดไฟแล้ว แล้วมันก็สว่างไปทั่วตัวโลโก้เลยนะครับอืมเห็นไหมด้านข้าง แต่มันจะไม่ค่อยสู้แสงนะ เพราะมันเป็นแค่ แอล อี ดี ธรรมดาธรรมดานะครับ โอ้เจ๋งมาก แต่ก็ต้องปิดไฟช่วยเขานะครับ แล้วมันก็จะเร่งแสงที่อยู่ในตัวของเขาออกมาได้ดีที่สุดนะครับ เวลาถ่ายรูปก็จะดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ดูรอบๆกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปดูจนถึงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปความพอใจให้ฟังกันนะครับ สรุปกันนะครับ โดยผมก็ค่อนข้างพอใจนะกับขนาดที่ได้เลยเห็นครั้งแรกเลยว่าขนาดมันสุดยอดเลย ถ้าเล็กกว่านี้ก็ไม่ไหวต่อให้มีไฟนะครับ ถ้าราคาเนี่ยแต่ราคานี่มันก็แบบมันรับได้นะครับ แล้วพอนึกถึงภาพรวมมันเอาไปตั้งที่ไหนมันก็สวยนะครับ ตั้งโต๊ะทำงานตั้งตรงตู้โชว์อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าใส่ป๊อปคอร์นแล้วคงจะล้างยากมากๆ ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับว่าจะตกลงกับพนักงานยังไงนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าใส่ป๊อปคอร์นเนี่ยพวกไอ้ผงเคลือบคงติดเต็มหมดนะเดี๋ยวก็จะมีแก้วที่เหลือมาอีกสองใบนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ กดติดตามกันไว้เลยนะครับตอนนี้นะครับ ส่วนไอ้เซตที่ผมเอามาเนี่ยป๊อปคอร์นอะไรพวกเนี้ยมันจะได้ป๊อปคอร์นอย่างละหนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่งนะครับ รวมกันก็เป็นสี่นะครับ คือกินกันจุกมากนะครับ ได้ป๊อปคอร์นสามจากแก้วน้ำด้วย แล้วก็แก้วน้ำในส่วนของถังทั้งสอง แล้วก็อีกแก้วคู่อีกอันหนึ่งนะครับ ที่มากับแก้วซูเปอร์แมนนะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ภาคนี้สนุกมากนะครับ รีวิวมันเปิดจักรวาล ดี ซี ยู ทั้งหมดนะครับ เราจะเห็นอเวนเจอร์ในแบบของ ดี ซี กันแล้ว สาธุขอให้รอดนะ Justice League รอบนี้ ก่อนจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้าอยากคุยอยากแนะนำอะไรคุยกันแชร์ความรู้นะครับ เม้นได้เลยนะครับ ตามสะดวกสบายเลยผมจะไปตอบทุกเม้นเลย แล้วก็จะกดไลค์ทุกคนเลยนะครับ
Complete.